สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ป้าขายชุดไทยนะคะช่วยซื้อ
ป้าอะไรอ่ะ
ป้าแยงจ้า
ป้าแยงนะขาย
ขายชุดไทยจ้าชุดละสามร้อยเองค่ะ
อ่า แยงชุดไทยชุดละสามร้อยเอ๊ะส่วนใหญ่คนมาซื้อทำอะไรอ่ะ
บ้าน ไปไหว้แม่ตะเคียนจ้า
อ๋อไปไหว้แม่ตะเคียน มีคนถูกหวยเยอะไหม
จ้า มีค่ะ
อ๋อเขาก็มาซื้อที่นี่แล้วไปถวายใช่ปะโอ้
จ้าจ้าจ้า ป้าอยู่บ้านกกอกเลยค่ะ
เอาคนกกอกเลยฮะ
จ้า เกิดที่นี่ แล้วก็โตที่นี่ แก่ที่นี่เลยค่ะ
เกิดที่นี่โตที่นี่แก่ที่นี่ จะมีด่านต่อไปไหม
จ้า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นย่าแยงขำ นี่ย่าแยงขายชุดไทยนะใครที่ไปบนแม่ตะเคียนไว้แล้วถูกหวยนะก็
จ้า จ้า ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
มาซื้อหน่อยนะ ชุดเท่าไหร่ครับ จะได้บอกราคาเขาได้
สามร้อยค่ะ
สามร้อยเนาะนะฮะใครที่ บนบานศาลกล่าวไว้แล้วมาแก้บนนะก็ชุดละสามร้อยอุดหนุนย่าแยงหน่อยนะครับสวัสดีคร
จ้า เขาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ จ้า ขายัเสื้อผ้านี่แหละค่ะ
บ ครับผม